ฉันกำลังจะถูกจับคลุมถุงชน กับผู้ชายที่ไม่สนใจเรื่องอะไรเลย นอกจากการใช้ชีวิตหรูๆและการรักษาไว้ซึ่งธุรกิจอันมโหฬารของเขา ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองถูกกักขังอย่างไร้ทางออก และไม่ว่าฉันจะพยายามหนีสักแค่ไหน ฉันก็ถูกดึงกลับเข้าไปเสมอ ฉันไม่น่าเกิดมาเลย บางทีทางออกเดียวของฉันอาจจะเป็นข้างล่างนั่น อย่างน้อย ข้างบนนี้ก็สงบ เหนือตัวเมือง ห่างไกลจากความดราม่า จริงไหม เดี๋ยวนะ นั่นใครน่ะ เฮ้ย นี่ กลับเข้ามา อย่าไปยืนตรงนั้น อย่ากระโดดนะ พิมพ์ คืนนี้จะต้องสนุกมากๆเลย เธอว่าไหม พวกเราวางแผนไว้หมดแล้ว ว่าทุกอย่างจะต้องพิเศษและสุดเหวี่ยงที่สุด ฉันจองผับเอาไว้แล้ว ไม่เหมือนใครแน่นอน ไวโอเลต คือฉันยังไม่รู้เลยนะ ว่าวันนี้เราจะไปปาร์ตี้กันเนื่องในโอกาสอะไร ก็ต้องปาร์ตี้สิ ก็เธอมั่นแล้วไง ฉันจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวภาษาอะไรล่ะ ถ้าคืนนี้เจ้าสาวไม่เมาให้ยับ มามามา มาแต่งตัวกันได้แล้ว โอเคได้ งั้นฉันขอไปบอกอดัมก่อนนะ เขาไม่ชอบให้ฉันออกไปเที่ยวโดยที่ไม่บอก ไม่ต้องห่วงเรื่องอดัมหรอก ฉันน่ะจัดการให้เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะลืม เธอเอานี่ไปจะได้ผ่อนคลาย แล้วแสงสีอะไรก็จะได้ดูสวยขึ้น เฮ้ย นี่อะไรน่ะ มันใส่อะไรมาบ้าง ฉันไม่เล่นของพวกนี้นะ โธ่เอาน่า จะได้รู้สึกชิล ก่อนจะมาถึงที่นี่ ฉันก็กินไปตั้ง2 เม็ด ตอนนี้ฉันเห็นสีสวยๆเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนายังไงก็ตรวจไม่เจอ ต่อให้ตำรวจพยายามยังไง ก็จับเราไม่ได้ เชื่อฉันสิ ก็ได้ แต่เดี๋ยวค่อยกินตอนถึงที่แล้วกัน เธอช่วยพาฉันไปแล้วกันนะ โอเคไหม เธอก็รู้นี่ว่าฉันอ่อนขนาดไหน จะทำอะไรก็ต้องเบาๆไว้ก่อน ได้เลย เดี๋ยวโทรเรียกแก๊งสาวซ่าให้มาเจอกันที่นี่ จะได้ไปปาร์ตี้ให้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย ไวโอเลต แล้วนี่เราจะไปผับที่ไหนกันล่ะ ถ้าฉันบอกเธอก่อน เธอก็ต้องไม่มากับฉันแน่ๆ แต่ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วล่ะ ฉันใบ้ให้ก็แล้วกัน ที่นั่นน่ะ มีแส้ มีห้องส่วนตัว แถมผู้ชายเยอะแยะไปหมด ส่วนเรื่องตำรวจเราก็จ่ายเงินให้นั่งเฉยๆไปแล้ว และความพีคก็คือทุกอย่างเราทำแบบไม่ต้องบอกชื่อจริงก็ได้ อ่ะ นั่นไง ถึงละ หน้าตาเหมือนกับโกดังร้างเลย ทำไมมันมืดตื้อๆขนาดนี้ ที่นี่คือที่ไหนกันน่ะ ใช่แล้ว มันคือด้านมืดยังไงล่ะ นี่เธอจะบ้าเหรอ มาที่แบบนี้มันผิดกฎหมายนะ นี่ถ้าฉันโดนจับจะทำยังไง เดี๋ยวลูกค้าสปอนเซอร์ของฉันก็ได้หายไปหมดหรอก เรตติ้งของเราก็จะตก แล้วสังคมก็จะจับตามองเรานะ ใจเย็นๆ เราเป็นไฮโซนะ และนี่ก็ไม่ใช่ปาร์ตี้ด้านมืดทั่วไป ไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้าได้นะ เขาต้องเชื่อใจเราก่อนที่จะเชื่อว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขา เธอปลอดภัยแน่นอน สวัสดีครับสาวๆ ก่อนจะเข้าไปต้องสแกนบัตรเชิญที่ข้อมือตรงนี้ก่อนนะครับ ได้สิคะ พิมพ์ เธอสแกนเร็วสิ พาเราเข้าไปข้างในกัน ฉันเหรอ นี่เธอส่งบัตรเชิญมาที่บัญชีของฉันเหรอ ไวโอเลต เธอห้ามทำฉันเดือดร้อนอีกนะ หวังว่าที่เธอพูดมันจะเป็นความจริง ขอบคุณครับคุณผู้หญิง ห้องเปิดให้เข้าเล่นได้ทุกห้องนะครับ และคืนนี้พนันได้แบบไม่มี limit เลย เต็มที่เลยนะครับ อะไรเนี่ย ฉันไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ เลิศมากใช่ไหมล่ะ ฉันอยากมาที่แบบนี้มานานแล้วล่ะ อยากจะเรียนรู้ร่างกายของตัวเอง ดูสิ ผู้ชายกับผู้หญิงที่นี่ดูดีกันมากเลยนะ แล้วเธอก็สบายใจได้แล้วนะ ทั้งตึกเนี่ยมีการ์ดคุมอยู่ข้างนอกเต็มไปหมด นี่ไม่ใช่ที่ธรรมดาแน่ๆ ทุกคนที่นี่เหมือนเมาอะไรสักอย่าง โซฟาก็เหมือนมีคราบอะไรไม่รู้หกใส่เต็มไปหมด ทำไมทุกคนถึงดูชิลกันขนาดนี้ ไม่กลัวกันบ้างหน่อยหรอ เพราะมีแต่คนชั้นสูงเท่านั้นที่จะสนุกแบบนี้ได้ คุณประมูลทุกคนบนเวทีได้เลยครับ ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง รวมทั้งผมด้วยก็ได้นะครับ โอ้โห ดีเลย นี่เพื่อนฉันค่ะ ชื่อพิมพ์ ใกล้จะแต่งงานแล้ว เราพาเธอมาปาร์ตี้สละโสด เนี่ย เธออยากจะปาร์ตี้กับคุณจนจะแย่อยู่แล้ว คุณคิดว่าคุณจะทำให้เธอสนุกได้ไหมล่ะ สาวๆ ไปดูเร็ว เดี๋ยวเราตามไป นี่มันอะไรกัน ทำไมทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันมั่นแล้ว ผมให้สิ่งที่เธอต้องการได้ทั้งหมดครับ และแถมให้ได้อีกด้วยนะครับ พระเจ้า ความเงียบนี้มันช่างน่าอึดอัดจริงๆ โอเค ฉันต้องพูดอะไรสักอย่างสินะ เฮ้ คือครั้งแรกน่ะ ไม่ครับ ผมให้ความสุขกับชายหญิงมาหลายคนแล้ว ผมสนุกกับการได้ลองเล่นไปกับโลกจินตนาการของพวกเขา ไม่ใช่นะคะ คือฉันหมายถึง ฉันเองครั้งแรกที่มาที่นี่ พระเจ้าเอ้ย ยิ่งพูดยิ่งแย่ งั้นอาจจะเป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่ก็ได้นะ บอกผมสิว่าคุณอยากได้แบบไหน ผมทำให้ได้หมดเลยล่ะ โอเค สำหรับคืนนี้ ฉันว่าพอแค่นี้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ขอบคุณที่คุยเป็นเพื่อนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย โชคดีที่รอดออกมาได้ จริงๆ เขาก็หล่อดีนะ แต่ฉันทำแบบนั้นกับอาดัมไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้รักเขาก็ตาม ที่นี่มีแต่ผู้ชายที่รักสนุกที่หวังจะมาเล่นๆ กับพวกผู้หญิงเท่านั้น ฉันต้องการไปหาไวโอเลต เธอรู้ว่าจะต้องทำยังไง โอ๊ย เหลือเชื่อจริงๆเลยนะแม่นี่ นางกำลังจะแต่งงานกับอดัมที่รวยพอจะเลี้ยงนางไปได้อีก3 ชาติ แล้วก็ยังทำมาเป็นไม่ happy โง่ปะเนี่ย ถ้านางไม่อยากจะแต่งงานกับอดัมแล้วก็ปล่อยมา เดี๋ยวฉันจะแต่งเอง ไวโอเลต จริง นางโชคดีจะตาย อยู่ตั้งเลเวล 15 แล้วยังมีสปอนเซอร์ด้วย ทุกครั้งที่ฉันแท็กเธอในโพสต์ไหนนะ ก็จะมีคน follow ฉันเพิ่มตั้ง 5,000 คนแน่ อะ นั่นใคร message มาน่ะ คิดว่าใครล่ะ นี่ ไวโอเลต เธออยู่ไหนหรอ เราแกล้งหนีนาง แล้วกลับมารับนางตอนเช้ากันดีไหมแหม ร้ายนักนะเธอเนี่ย <laughs> แต่เราก็ใช้เวลารอบัตรเชิญเข้ามาที่นี่ได้หลายเดือนอยู่นะ กว่าจะได้กลับมาอีกทีก็ไม่รู้เมื่อไหร่ เราไปสนุกกันเถอะ เอาน่าไวโอเลต ข้างนอกน่ะ มีผู้ชายหน้าตาน่ากินเยอะเลย ขอโดนสักทีเถอะ ก็จริงของเธอนะ แต่ขอฉันกินเพิ่มอีกสักเม็ดหน่อยละกัน อย่างน้อยถ้าเราเมาเนี่ย จะได้ไม่ต้องฟังนางพร่ำเรื่องที่นางอยากใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไป นี่พวกเธอคิดกับฉันแบบนี้จริงๆหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเธอแสดงละครความเป็นเพื่อน เพื่อตบตาฉันอย่างนั้นหรอ เพื่ออะไรกัน เพื่อที่จะได้เข้าปาร์ตี้ไฮโซแบบนี้งั้นหรอ ทำไมทุกคนต้องคิดถึงแต่เรื่องเงิน ปาร์ตี้โง่ๆ แล้วก็การมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยนะ ฉันไม่น่าเกิดมาอยู่ในจุดนี้เลย พวกเธอคงไม่รู้ว่าฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับอดัม ตั้งสติก่อนพิมพ์ หายใจลึกๆ ออกไปแล้วบอกทุกคนว่าเธอแค่ต้องการออกไปสูดอากาศ เธอทำได้ ทันทีที่ฉันเดินออกจากห้องน้ำไป เพื่อนๆสาวของฉันก็นั่งอยู่บนโซฟาที่รายล้อมไปด้วยหนุ่มๆสาวๆที่พยายามจะปั่นราคาค่าตัวของตัวเองในคืนนี้ พิมพ์ อยู่นี่เองเหรอ เราหาเธอจนทั่วเลย นี่ไง เอาผู้ชายสักคนไหม แล้วไปสนุกกันให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงสาวๆคนอื่น พวกนางได้กันหมดละ น่าสนุกนะ คนที่อยู่บนเวทีนั่นดู perfect ไปเลย แต่พวกเธอไปเล่นสนุกกันก่อนเลยก็ได้นะ ฉันว่าฉันขอออกไปสูดอากาศข้างนอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันมา เริ่มกันไปก่อนเลย ไม่ต้องรอนะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันมองหน้ายายไวโอเลตกับเพื่อนๆคนอื่นไม่ได้เลย พอรู้แล้วว่าพวกเธอคิดแบบนี้กับฉัน ฉันต้องเอาตัวเองออกจากความ toxic นี้ ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ทุกคนเอาแต่สนใจเรื่องเงินกับของนอกกาย เพื่ออะไรกัน แล้วความสุขอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มีใครอยากจะทำสิ่งที่รัก หรือไม่อยากช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ไวโอเลตเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉัน แต่เธอแคร์แค่เรื่องการได้เกาะสถานะทางสังคมของฉัน เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ฉันไม่มีทางออกจากสภาวะนี้ได้เลยใช่ไหม สงสัยจังนะ ว่าจะรู้สึกยังไง ถ้าได้สัมผัสอากาศ แล้วก็ นั่นใครน่ะ เฮ้ย กลับเข้ามาก่อน อย่าไปยืนตรงขอบตรงนั้น นี่อย่ากระโดดนะ